เสื้อเขาขาดตัวใครตัวมันเด้อ
Okay, everybody, ready go. Cigarette inside. Okay.
เอาละครับจะเอาบุหรี่ชิปไปในเสื้อนะครับ จะมีอะไรขึ้นมานะฮะถ้าเสื้อขาดตัวใครตัวมันนะครับคุณไม่เกี่ยวนะครับ เอาแล้วฮะ Look at him. What he do? เอาแล้วบุหรี่ตัวที่หนึ่งจิ้งไปแล้วนะครับ ตัวที่สองควันยังคุ้งอยู่เลยของแท้ของแท้เลยนะครับไม่ใช่บุหรี่ปลอมนะฮะ จะเกิดอะไรขึ้นดูกันต่อไปเอาละมันนี่แล้วครับบอกมึงจ่ายตังค์แน่ๆเลย เสื้อกูแพงด้วย Nothing เลยนะฮะไม่มีอะไร ไม่มีบาดแผลนะครับโอ้โหปรบมือครับปรบมือ ดูดด้วยนะฮะ ไม่ต้องไปซื้อบุหรี่แล้วนะครับดูดนิ้วเข้าไปเลยนะครับลูกนี้ เสกบุหรี่กลับมาจะไงเดี๋ยวดูนะครับ Cigarette come back โอเค Look at big dick นะฮะ วู้ฮู้ For big for big เขาก็ดูกันจะ big ไหม เฮ้ย yeah, cigarette come back, come back. Ooh, no dick, no dick. <laughs> ออกมาแล้วอย่าบอกนะจะดูดต่อเนี่ย เอ้ยซาไก you did it ช่วย one more. เอ้ย โอ้โห smell น่าดูเลยนะครับผม สุดยอดครับฉันชอบปรบมือนะ